ศีลอย่างใหญ่มหาศีล หนึ่ง เว้นจากดำรงชีวิตด้วยมิจฉาชีพ ด้วยดิรัจฉานวิชา เช่นทายนิมิตทายฝัน ทายหนูกัดผ้าเป็นต้น สองเว้นจากดำรงชีวิตด้วยมิจฉาชีพ ด้วยดิรัจฉานวิชา เช่นดูลักษณะแก้วมณี ลักษณะไม้ผือ ลักษณะผ้า ลักษณะสาตาเป็นต้น สาม เว้นจากดำรงชีวิตด้วยมิจฉาชีพ ด้วยดิรัจฉานวิชา เช่นทายทักเกี่ยวกับพระราชา ด้วยพิจารณาดาวฤกษ์ สี่ เว้นจากดำรงชีวิตด้วยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชา เช่นทายจันทรุปราคา สุริยุปราคาเป็นต้น ห้าเว้นจากดำรงชีวิตด้วยมิจฉาชีพ ด้วยเดรัจฉานวิชา การบน การแก้บน การประกอบยาเป็นต้น ในที่นี้ยกเอาศีลข้อปฏิบัติปกติทั่วไป ของพุทธบริษัทให้สดับก่อน กล่าว คือศีลที่อุบาสกอุบาสิกาทั่วไป ให้รักษาศีลให้บริสุทธิ์มีองค์ห้า เรียกว่าศีลห้าหรือเบญจศีล หนึ่งงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สองงดเว้นจากการลักทรัพย์ สามงดเว้นจากการประพฤติผิดลูกเมียผู้อื่น สี่งดเว้นจากการพูดเท็จ ห้างดเว้นจากดื่มสุราเมรัย ในวันโกนเจ็ดค่ำสิบสี่ค่ำวันพระแปดค่ำหรือสิบห้าค่ำ สอนให้รักษาอุโบสถศีล หรือศีลแปดเพิ่มเติมจากศีลห้าอีกสามข้อคือ หกงดเว้นจากการกินอาหารในเวลาวิกาล หลังเที่ยงวันจนถึงอรุณรุ่งวันใหม่ เจ็ดงดเว้นจากการประดับของหอม และงดการเที่ยวดูการละเล่นฟ้อนรำต่างๆ แปดงดเว้น จากการนอนในที่สูง ในที่นี้ ขอพรรณนาถึงอานิสงส์แห่งการรักษาอุโบสถศีล เป็นเครื่องประเทืองปัญญาสาธุชนทั้งหลาย เศรษฐีเมื่อได้ฟังอนุบุพพิกถา ระลึก ถึงทานที่ตนเคยได้ให้กับผู้ควรรับ ก็มีจิตใจแจ่มใส ไม่กังวลเรื่องราวใดๆ ในที่เฉพาะหน้า มีพระพุทธเจ้าประทับเป็นสิริอยู่ สติสัมปชัญญะพร้อมมูลฟัง และตรึกตามพระธรรมเทศนานั้น วาระจิตปราศจากความหวาดหวั่นวิตกใดๆคอยอ่อนโยนตามลำดับ สุขุมเยือกเย็นพร้อมรับพระธรรมอันละเอียดยิ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่ อันมีทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค พรรณนาโดยแยบคาย อนาถบิณฑิกะเศรษฐี พิจารณาตามธรรมอันประเสริฐนั้น ได้รู้แจ้งบรรลุโสดาปัตติผล สำเร็จเป็นพระโสดาบันในเวลานั้น อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนั้น ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนัก พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่า คนมีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์ทรงจำข้าพระพุทธเจ้าไว้ว่า เป็นอุบาสกจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปพระพุทธเจ้าข้า ก้มกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง จุดเริ่มต้นแห่งมหาอุบาสกผู้ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา นับจากเปล่งวาจาต่อเบื้องพระพักตร์ เป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนับแต่นั้น ความปีติบังเกิดในดวงจิตอันเอิบอิ่มในรสพระธรรม และการได้พบพระพุทธเจ้า ยิ่งทำให้มีศรัทธาจิตลึกซึ้ง เทพเทวาในสวงสวรรค์ พันประโคมเสียงดุริยทิพย์ พระจันทร์เปล่งแสงสาธุการต่อมหาอุบาสก ผู้ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญยิ่งนัก ต่อการทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์ อันมี พระพุทธเจ้าเป็นประมุข ผู้เป็นแบบอย่างของผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ สืบทอดและเผยแผ่พระศาสนา ให้ขจรไกลทั่วแดนชมพูทวีป การเป็นอุบาสกนั้นนับแต่ตปุสสะและพันลิกะพ่อค้า สองพี่น้องชาวเมืองหังสวดี ที่ถวายข้าวสัตตุผงและสัตตุก้อน แก่พระพุทธเจ้า แล้วเปล่งคำถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเป็นที่พึ่ง นับเป็นอุบาสกคู่แรก เรียกเทวาจิกะอุบาสก ในว่านับแต่พระปัญจวัคคีย์ ได้บรรลุธรรมแล้ว บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามนับแต่นั้นเป็นต้น เวลาบุรุษสตรีเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสและจะเปล่งวาจา พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นการกล่าววาจาด้วยใจหนักแน่นมั่นคงในพระพุทธศาสนา ในยุคโบราณกาลเป็นต้น ชายหญิงที่ศรัทธาในพระรัตนตรัย เปล่งถ้อยคำนี้แล้วจะรับเอาพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่หวัง เพื่อความเจริญในธรรม โดยไม่หวั่น ไม่หันไปนับถือลัทธิศาสนาอื่นๆอีก ยกเว้นกลุ่มเพื่อนของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีห้าร้อยคน ที่ยังไม่เข้าใจไม่กระจ่างในธรรม รับไตรสรณคมแล้วเปลี่ยนไปนับถือลัทธิเดียรถี ลัทธิปริพาชก แล้วก็กลับมานับถือพระพุทธศาสนาอีก ภายหลังได้บรรลุเสขธรรม ชั้นโสดาบันอันเป็นอริยภูมิชั้นต้น จึงได้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยไม่คลอนแคลน อีกต่อไป การเปล่งวาจาของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีครั้งนี้ จึงเป็นการปฏิเสธ ลัทธิเดิมลง ไม่มีเยื่อใยสัมพันธ์กับลัทธิอื่นใด มีเพียงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เท่านั้นเป็นสรณะ อนาถบิณฑิกาเศรษฐีคิดว่า ในเรือนของราชคหกเศรษฐี มีการทำบุญถวายภัตแล้ว อยากจะทำบุญบ้าง จึงกราบอาราธนาพระพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์สาวก ไปรับภิกษาหาร ในเรือนรับรองของตนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอกราบอาราธนาพระพุทธเจ้า พร้อมพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป ไปรับภัตตาหารในเรือนรับรองของข้าพระเจ้าพรุ่งนี้พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับด้วยอาการดุษฎีสงบนิ่ง เศรษฐีได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระพุทธเจ้า บังเกิดความยินดียิ่งนัก กราบทูลลาออกจากที่ประทับ เดินทางกลับสู่ที่พัก โดยไม่มีจิตหวาดสะดุ้ง กลัวกับความมืดในยามค่ำคืนเช่นขามา มีแสงจันทร์สว่างสุขใส บรรดาโอปาติกะทั้งหลายต่างอนุโมทนาต่อทานมัย ที่จะบังเกิดขึ้นของเศรษฐี บารมีธรรมของพระโสดาบันนั้นเรืองรองส่องสว่างใบหน้าปรากฏความล่าเริงแจ่มใส ก้าวเท้าถึงเรือนที่พัก เข้าไปถึงห้องนอนในเรือน ผู้คนยังหลับไหล เศรษฐีจึงเข้าสู่ห้วงนิทราด้วยความสำราญใจกำหนดจิตก่อนหลับ นอนเบาๆ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พรุ่งนี้เราจะได้ทำบุญถวายภัตต่อพระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ละลึกกิจกะ ทำในยามตื่นพรุ่งนี้ก่อน แล้วม้อยหลับลงไปด้วยใบหน้าอันยิ้มแย้มเบิกบาน และสงบเย็นนิ่งสู่ห้วงนิทราอย่างมีความสุข บทที่สาม เชตวันมหาวิหาร มหาทานสี่สิบห้าโยชน์ ถวายภิกษาหารด้วยทรัพย์ของตน เช้าตรู่วันใหม่ ความแจ่มใสมาเยือน อาบไล่ด้วยไออุ่นแห่งแสงสุรีต้องผืนพระสุธา นกกา ส่งเสียงทักทายหมู่พฤกษ์ไพร ลิ้วลมโถมปีกเล่นกับสายลม ส่งเสียงปลุกสรรพสัตว์น้อยใหญ่ เมฆไม้ขุนเขาลำห้วยทานสวยใส เกลียวคลื่นน้อยใหญ่ถูกสายลมพัดกระทบก้อนหิน ปลุกฝูงมัจฉาจากหลับไหล กลิ่นควันไฟคลุกกลุ่นพวยพุ่งขึ้นจากหลังคาบ้าน มุงจาก ปองควันไฟจากปราสาทราชวัง บ้านเล็กบ้านน้อยโรงทานโรงครัว ต่างส่งเสียงเจื้อแจ้วเสียงตะโกนให้บ่าวไพร่เติมฟืนเติมไฟ เติมน้ำใส่หม้อสัญญาณแห่งการเริ่มต้นวันใหม่ ของชาวนครสาวัตถี ก็เริ่มขึ้นเหมือนกับทุกทุกวัน